บัดนี้เป่าฝุ่นแล้วแล้ว ได้มาเช็คเบิ่งแล้วเป็นนำสวิตช์ตัวนี้มันบ่ผ่าน ก็คือหน้าขานี่มันสิมาเฉียงกับขานี่นะครับ ถ้าเปิดทางหนึ่งนะ โดยผมสิใช้เสียงตัวนี้ นี่เด้อ นี่จิ้มไว้ เห็นบ่ มันชัดอยู่เนาะ คนละมุมขาเนี่ย ผมบิดสวิตช์ไป นี่ ขานี่สิกวยกันเด้ นี่ นี่ บัดนี้ผมปิดไว้กลาง บัดนี้ถ้าบิดมาทางพี้ มันสิกลายเป็นคู่ตรง ก็คือตรงๆ นี่ อันนี้ก็ตรง นี่ อันนี้เป็นสวิตช์เฉยๆ สวิตช์ปิดเปิด นี่ บ่ว่าทางใดก็ฮ้องคือเก่า นี่ โอเค บาดนี้เฮามาลองเบิ่ง สายลอง ต้องปื้ด นี่ก็แหย่แบบเป็นตาย้านไปเลย เดี๋ยวเฮามาทางนี้ นี่ เดี๋ยวมาทางพี้ ลองหยุดปั๊บ เอา เอา ได้แล้ว โอเค ผ่าน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว มอเตอร์สีข้าว